จากความฝันเล็กๆของคนสามคนที่อยากให้มีงานเทศกาลดนตรีดีๆเกิดขึ้น เพื่อให้ผู้ที่รักในเสียงดนตรีได้รวมกลุ่มเพื่อเสพดนตรี และเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ได้มีพื้นที่แสดงความสามารถ เป็นประเพณีประจำจังหวัดสระบุรีในทุกๆปี จนเกิดงานเทศกาลดนตรีที่ทุกคนคุ้นหูในชื่ออินดี้ริมผา และก้าวเข้าสู่ปีที่สองในชื่อริมผามิวสิคเฟสติวัลในชื่อตอนปลุกใจเสือป่าณผาไทร็อค ได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมหลากหลายแนวดนตรี จนเกิดงานต่อเนื่องในครั้งที่สามในตอนที่จะปลุกอุณหภูมิดนตรี ภายใต้ชื่อ ริมผาองศาเซลเซียส โดยมีแนวคิดที่ว่าอยากให้ผู้ชมได้สัมผัสอารมณ์ความรู้สึกของฤดูกาลที่มีทั้งความสุข ความเหงา ความเศร้า มาเชื่อมโยงกับบรรยากาศและเวทีภายในงานที่จะมีการออกแบบเพื่อให้ผู้ชมเข้าถึง และเหมือนได้อยู่ในฤดูกาลนั้นๆจริงๆ รวมไปถึงโซนกิจกรรมที่มีแนวคิดจากฤดู เช่น โซนฤดูที่อกหัก โซนที่จะให้ผู้ชมนำของรักหรือของขวัญจากแฟนเก่าที่หักอกเราไป และเราไม่อยากเก็บของชิ้นนั้นไว้ในความทรงจำให้นำมาทิ้งที่เราเพื่อให้เรานำไปบริจาคต่อให้องค์กรการกุศลต่างๆ โซนฤดูที่ฉันเหงา โซนสำหรับมุมโปสการ์ดเพื่อระบายความเหงา เพื่อส่งถึงตัวเรา หรือใครสักคนที่คิดถึง โซนฤดูที่แตกต่าง เป็นตลาดที่รวมสินค้าไอเดีย งานแฮนด์เมดต่างๆ ที่ไม่ซ้ำใคร สไตล์ใครสไตล์มัน รวมศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทย มากมายหลายศิลปิน เช่น Slot Machine Scrub Tattoo Color Greasy Cafe Flure Squid Animal Lomosonic Bedroom Audio The Mask Playground Better Weather อภิรมย์ Casino สิบสี่ Electric Neon Lamp Sixty Mile โอเสกสรร Art Floor Rose Holiday Fellow Fellow Bra Banner Savina พร้อมทั้งศิลปินอินดี้รุ่นใหม่ ที่เตรียมมาแจ้งเกิดในงานเทศกาลนี้อย่างคับคั่งกว่า ห้าสิบ วง และเหล่าดีเจ ซี เอ็ม วาย เค และกลุ่ม เอ็ม ซี ชั้นแนวหน้า ที่จะพาคุณเต้นรำไปด้วยกัน ท่ามกลางอากาศเย็นๆริมผาทุกคนที่มาร่วมงาน จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ หุบเขา สายลมหนาว ดวงดาว และดนตรี เฉพาะที่นี่ที่เดียว เพราะที่นี่คือผาไทร็อค Unseen in สระบุรี เทศกาลดนตรีริมผาแห่งเดียวของเมืองไทย เสาร์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานเริ่ม สี่โมงเย็นถึง หกโมงเช้า บัตรราคา เก้าร้อย บาท จุดจำหน่ายบัตร Thaiticketmajor ทุกสาขา และที่ร้านบ้านสุรพงษ์สระบุรี Call Center ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง
ต้อมตั้ม ขอบคุณทุกคน งานนี้ จะผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอ ให้ทุกคนรับรู้ไว้ว่า ผมรักคุณ จบ